วิธีแชร์โลเคชั่นแบบแม่นยำที่สุด ถ้าอยากให้เพื่อนนะครับมาหาเราได้ถูกต้อง เบนแนะนำนะครับให้แชร์ผ่าน Google Map ทำไม่ยากนะครับ ให้เรากดเข้าได้เลย เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ กดมาแล้วนะครับ มันจะระบุว่าเราอยู่ตรงไหน ก็จะมีจุดสีน้ำเงินนะครับ ขึ้นอยู่แบบนี้ จากนั้นนะครับ ถ้าเราอยากให้เพื่อนนะครับ มาหาเราตรงไหน ให้กดจิ้มค้างไว้ไปที่ตรงนั้นได้เลยครับ จิ้มค้างไว้นะครับ มันจะเป็นการปักหมุดแบบนี้นะครับจากตัวอย่างนะครับ ขยับมาใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะครับ เราก็กดจิ้มค้างไว้เพื่อเปลี่ยนหมุดแบบนี้ได้นะครับ การปักหมุดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการแชร์แบบแม่นยำถึงขั้นละติจูดลองติจุดเลยครับ ถ้าปักหมุดเสร็จแล้วนะครับ อยากให้เพื่อนมาตรงหมุดนี้ เราก็สามารถกดแชร์ และกดคัดลอกลิงก์จากตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ไปส่งให้เพื่อนในแชทได้เลยครับ ก็เข้าใน LINE นะครับ หรือว่าแชท Messenger ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากดวางลิงก์ และส่งให้เพื่อนได้เลยครับ โอเคครับ แค่นี้เองนะครับ ส่งง่ายๆเลยครับ ถ้าเพื่อนนะครับได้รับลิงก์ที่เราส่งไปแล้ว เขาก็จะมาหาเราได้ง่ายนะครับ เพียงแค่เขานะครับกดมาที่ลิงก์ กดเส้นทางนะครับ และเขาสามารถกดเริ่มเพื่อมาหาเราได้อย่างถูกต้องได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ